ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็ง ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาพบกับ ทีมงานหรือคณะทำงานที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยมุ่งตรงไปที่ตำบลหนองตากยาซึ่งเป็น1ใน13ตำบล ของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นะครับตำบลนี้เป็นตำบลเข้มแข็งอย่างไรมีแนวคิดแนวทางอย่างไรกับกระบวนการในการที่จะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองรวมทั้งกระบวนการในการที่นำมาสู่เรื่องสังคมสุจริต สรรหาคนดีนำมาสู่กระบวนการนี้ครับในวันนี้นะครับเราก็จะพบกับ ท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านวิทยากรทั้ง4ท่าน จากตำบล หนองตากยาครับนะฮะช่วยแนะนำกันเองก่อนนะครับว่า ทั้ง4ท่านเนี่ยครับนะฮะเป็นใครมาจากไหนมีตำแหน่งหนแห่งอะไรอย่างไรครับ ผู้ใหญ่บังออนครับ
ค่ะดิฉันนางบังอรแท่นเครือค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ตำบลหนองตะยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็อยากจะ ขอให้ท่านพบกับท่านผู้ใหญ่หมู่12ครับท่านผู้ใหญ่บังออน นะครับท่านผู้ใหญ่บังออนนี่เป็นผู้หญิงแกร่งนะครับ มาทำงาน เรื่องเหล่านี้เป็นผู้หญิงอย่างนี้เนี่ย ท่านผู้ใหญ่ครับ ท่านผู้ใหญ่กล้าหาญยังไงครับเป็นวีรสตรียังไงครับที่ลุกขึ้นมาหาญกล้าที่จะมาต่อกรอนกับไอ้สิ่งลำบากทั้งปวงเนี่ยครับ เชิญท่านผู้ใหญ่บังออน คุยสักนิดสักหน่อยก่อนเลยครับก่อนที่จะเข้าเรื่องครับ
ก็สวัสดีนะคะ
ครับ
ของหมู่บ้านหนูก็ มีความเข้มแข็งในเรื่องการ มีความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ของเรามีคณะกรรมการหมู่บ้านที่ช่วยขับเคลื่อน ในการทำงานของ หมู่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีการแบ่งเป็นคุ้มหมู่บ้านที่จะมีแบบกลุ่มอสมช่วยกันดูแลในแต่ละคุ้มละคุ้มนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นณปัจจุบันนี้มีทั้งหมดอยู่5 คุ้มค่ะ ที่เรา
ห้าคุ้ม
ดูแลค่ะ ก็ในแต่ละคุ้มก็จะมี
ครับ
ในประธานของแต่ละคุ้มแล้วก็จะมีทีมอสมที่ดูแลในกลุ่มของผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ของเกี่ยวกับสิ่งที่เป็น อะไรนะคะด้านสุขภาพนะคะนี่จะเป็นของกลุ่มอสมนะคะ แล้วก็จะมีเราก็จะมีการประชุมเหมือนในทุกหมู่นะคะที่ร่วมกับของกำนันนะคะที่ท่านกำนันสายชนที่ท่านจะประชุมในทุกๆเดือนแล้วเราก็จะนำปัญหาของหมู่บ้านนะคะ
ครับ อืม อืม
เพื่อไป ในเวทีของตำบลแล้วก็กลับมา มาเล่าสู่กันฟังในแล้วก็แก้ปัญหาในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ
ท่านผู้ใหญ่บังออนครับที่ท่านผู้ใหญ่พูดถึงเรื่องปัญหาเนี่ย พอจะยกตัวอย่างรูปธรรมปัญหาหนักๆหลักๆของหมู่12ได้ไหมไอ้หมู่9ได้ไหมครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นยังไง มันถึงทำให้เกิดสู่กระบวนการที่เราไปสู่การทำโครงการต่อไปข้างหน้านะครับ
หมู่เก้าของเรานะคะ ปัญหาหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
หมู่ 9
เศรษฐกิจเรื่องความเป็นอยู่ ปากท้องมากกว่าค่ะ
มันยังไงล่ะครับปากท้องคือยากจนหรืออะไรพวกนี้ยังไงให้เป็นรูปธรรม
เราก็เลยเป็นแบบเหมือน ใช่ เราก็เลยเป็นแบบเหมือน
อ่า
ให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมมีการส่งเสริมเป็นอาชีพเสริมนะคะในการตอนนี้ก็ ส่งเสริมในการทำเห็ดฟางกองเตี้ยอยู่นะคะจากเป็นอาชีพหลักก็เป็นการปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพด
อืม
แต่ตอนนี้ของเราก็จะเป็นจุดเด่นๆก็คือมีเห็ดฟางกองเตี้ยนะคะที่
ครับ อืม
ช่วยในการฟื้นฟูดิน
ครับ
ให้มีความสมบูรณ์ที่ดีขึ้นมานะคะ
ครับและไอ้สภาพภูมิอากาศนะแสดงว่าหนองตากยานี่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ หรือยังไงครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะของเรานี่แบบขาดแคลนน้ำเลยนะคะ
อืม อ๋อครับ
ขาดแคลนน้ำ
แล้วยังไงครับถึงปลูกอ้อยปลูกมันปลูกอะไรพวกเนี้ยปลูกเห็ดกองเตี้ยยังไงเนี่ยครับ
อ๋ออันนั้นก็คือเราก็ปลูกตามฤดูกาลกันไปนะคะอย่างพวกมันพวกอ้อยนะคะเราก็ปลูกตามฤดูกาลแต่
อืม อืม ครับ
หมายถึง ปกติเมื่อก่อนก็คือดินจะมือพื้นที่ เกลื่อนแล้วก็แกร่งอะไรนะคะคือมันไม่มีเป็นดินดานไม่มีปุ๋ยอะไรนะคะเราก็ได้
อืม อืม
ชาวบ้านก็นำเห็ดฟางกองเตี้ยเข้ามา ปรับปรุงพื้นที่พื้นดินนะคะ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือทำให้ดินมีสภาพดีขึ้น
อืม
ทำให้ผลผลิตในไร่ในสวน
ไอ้คำว่าดีขึ้นเนี่ยมันมีพอนับเป็นจำนวนได้ไหมครับว่ามีรายได้ครัวเรือนละประมาณ เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็จาก
มีจำนวนเท่าไหร่ที่ครับ
เมื่อก่อนเคยปลูกมันได้ ประมาณไร่ละ2 ตัน หลังจากที่เราทำเห็ดฟางกองเตี้ยแล้วเราก็มาใช้พื้นที่กลับมาปลูกเนี่ยนะคะก็
อืม ครับ
เราก็จะได้ผลผลิตจากการปลูกมันหรือปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นอีกจากไร่ละ2 ตันก็จะเป็นปัจจุบันก็น่าจะเป็น6-7 ตันได้ค่ะ
อืม แล้วแก้ปัญหาความยากจนนั่นลงไปได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้อมูลที่พี่แมทพวกตกเกณฑ์ยังพอเหลืออยู่มั่งไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะตอนนี้
อ๋อไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาถึง หัวข้อสำคัญคือ ไอ้หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยครับ ผมไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่เลยเนาะผมก็เดินทางทั่วจังหวัดเนาะ ท่านผู้ใหญ่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของผู้ใหญ่เนี่ยครับมันเริ่มต้นมายังไงใครแนะนำแล้วก็การขับเคลื่อนมีรูปแบบหรือกระบวนการกันยังไงครับ เรียนเชิญได้เลยครับท่านผู้ใหญ่บังอรครับ
อ๋อค่ะหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี่ก็จะเป็น ของ กรมการปกครองนะคะ ที
อืม่
ที่ให้เราทำงานเหมือนถึงทุกหมู่บ้านก็คือทำงานด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ
อืม
ก็คือขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
แต่ของหนูก็คือเป็นแบบเหมือนเราก็จะเป็น ประธานคือก็จะดูแลทุกเรื่องของในหมู่บ้านนะคะเราก็จะแบ่งเป็น
อืม
กรรมการในแต่ละด้านนะคะ ในแต่ละด้านแต่ละด้านออกไปนะคะ
ครับ
ในทุกๆด้านของใน ปัญหาของในหมู่บ้านไปนะคะ
เรื่องยาเสพติดเศรษฐกิจ
เช่นอย่างเรื่องยาเสพติดเราก็จะมีของกรรมการที่จะเป็น กลุ่มผู้ช่วยชลบพวกนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะคะ อย่างเช่น เศรษฐกิจก็จะมีด้านอำนวยการด้าน รักษาความปลอดภัย แล้วก็ด้านเศรษฐกิจ ด้านศึกษาด้านศาสนาด้านแล้วก็ด้านสุขภาพนะคะ ที่เราขับเคลื่อนกันไปในหมู่บ้านนะคะ
เดี๋ยวชาวบ้านไม่บ่นแย่เลยครับท่านผู้ใหญ่
ของเราก็จะมีกฎ คะ
ชาวบ้านไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่นแย่เลยครับเดี๋ยวไอ้นั่นก็มาไอ้นี่ก็มาอย่างเงี้ยครับ
เขาก็น่าจะชินแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
เขาก็น่าจะชินเพราะเราก็ประชุมร่วมกันกับเขาทุกเดือน
อืม
ก็ประชุมชาวบ้าน เดือนละหนึ่งครั้งบ้างแล้วก็คณะกรรมการเดือนละหนึ่งครั้งบ้างอันนี้ค่ะก็จะสลับกันไปนะคะ
ครับ
ก็มาฟังปัญหาของหมู่บ้านแต่ของเราก็จะมีกฎระเบียบของหมู่บ้านอยู่นะคะอาจารย์
อืม เป็นยังไงครับกฎระเบียบของเราหน้าตาเป็นยังไงกฎระเบียบอย่างเงี้ยครับเราเรียกว่าอะไรครับ
ก็ธรรมนูญหมู่บ้านนะคะ
อ๋อมีธรรมนูญหมู่บ้าน
ค่ะ
มีทุกหมู่ไหมครับหรือว่ามีเฉพาะหมู่เก้าหมู่เดียว ธรรมนูญเนี่ยครับ
มีทุกหมู่เลยนะคะตำบลหนองตะยางนี่แหละค่ะ
อืม ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับที่เป็นรูปธรรมธรรมนูญเนี่ยครับมันมีกี่หมวดหรือมันมีอะไรยังไงที่เป็นเด่นๆเฉพาะของหมู่เก้าเลยอย่างเงี้ยครับ
ของหนูนี่ก็จะมีทั้งหมดอยู่9ข้อนะคะก็หลักๆก็คือ
อืม
รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้ก็
ครับ
เป็นของเราอยู่แล้วนะคะก็จะมี ข้อ2ก็จะเป็นแบบ มีจิตสาธารณะห้ามทิ้งขยะ
อืม
แล้วก็ห้ามทิ้งขยะในที่สาธารณะ
ครับ
แล้วก็ ไม่ ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม
แล้วก็ของเราก็จะมีแบบหลักๆคือ ไม่ทำร้ายป่าคือรักษาสิ่งแวดล้อม นะคะ
ครับ
รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ของเราห้ามข้ออันนี้คือข้อห้ามนะคะข้อห้ามคือ ห้ามสร้าง ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ขนาดใหญ่นะคะ
อื
แล้วข้อหลักๆสำคัญก็คือข้อที่9อันนี้ห้ามสุสาน
ม
ฮวงจุ้ยอะไร ในบริเวณหมู่บ้านเลยค่ะ
อ้าวงั้นคนจีน ก็ไม่โวยวายอะไรแย่เลยเหรอครับหรือยังไง
ก็ชาวบ้านเข้าใจนะคะอันนี้คือเป็นความต้องการของชาวบ้านหมดเลยนะคะอันนี้คือชาวบ้านเป็นคน
ครับ อืม
เป็นความต้องการของชาวบ้านเลยค่ะเราก็เอามาประชุมร่วมกันแล้วก็ออกกฎกติกาของหมู่บ้านออกมาเลยค่ะ
ครับ แล้วไอ้ความโดดเด่นแตกต่าง อ่าก็ไอ้ โครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของ ท่านผู้ใหญ่เนี่ยครับมันได้รับอะไรยังไงเป็นผล ที่ทำให้หมู่เก้าของเรามีชื่อมีเสียง มีรางวัลมีอะไรไหมครับที่ได้รับมาครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ถ้วยพระราชทานจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ
ครับ
เป็นถ้วยพระราชทานนะคะในวันคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ
อืม
ที่ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะค่ะที่เราไปรับกันในวันที่8
ครับ
ชาวบ้านก็ดีใจที่ได้
นะคะชาวบ้านก็ดีใจเราก็จะมีการแห่ถ้วยพระราชทานนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นความภูมิใจของชาวบ้านนะคะที่ได้ทำงาน ร่วมกันเราก็ทำงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายของตำบลด้วยนะคะไม
อื่
ใช่แค่ของพวกเราคนเดียวก็ทั้งตำบลด้วย
ม ครับ
ด้วยการขับเคลื่อนทั้ง เทศบาลอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่สื่อก็
เราก็
รพสตตำรวจนี้ค่ะเป็นเข้ามาช่วยกันนะคะ
ครับ อืม กำลังจะถามอยู่พอดีเลยเหมือนกันว่าเอ้หมู่เก้าทำหมู่เดียวหัวเดียมกระเทียมรีบหรือเปล่า
อ๋อ
หมู่อื่นไม่อิจฉากันแย่หรืออย่างไงอย่างเงี้ยครับ
เข้ามาช่วยกันค่ะเข้ามาช่วยกันเพราะของเรา
ท่านผู้ใหญ่ครับ เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยครับว่าร่วมแรงร่วมใจกันยังไง ครับ
อ๋ออันนี้คือ
ผมจำได้ว่าไปบ้านผู้ใหญ่เห็นกำลังมาช่วยกันปักหลักปักเสาทำนั่นทำนี่กันเยอะแยะมากมายทำพื้นที่หลังบ้านผู้ใหญ่ ทำ
ใช่ค่ะ
มา
ของหนูมันเป็นหมู่บ้านของหนูมีโครงการโคกหนองนาอยู่แล้วของเรานะคะก็คือตรงนั้นคือ
เชิญเลยครับ อืม
เขาบอกว่าผู้นำต้องทำก่อนของหนูก็เลยมีโครงการโคกหนองนาตรงนั้นคือ3 ไร่นะคะของหนูของบริเวณหลังบ้านของหนูเองที่อาจารย์เห็นนั่นแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ช่วงที่ เราช่วยกันทำงานก็ได้ท่านกำนันนะคะ ท่านนายกนะคะ ที่ เป็นแรงหลักในการกระตุ้นให้กลุ่มผู้ใหญ่บ้านกลุ่ม ของชาวบ้านนะคะออกมา
ครับ
ช่วยกันขับเคลื่อนอีกทีหนึ่งหมายถึงว่าแบบเหมือนเราทำอยู่แล้วนะคะ แต่ก็คือเอามายังไงคะ เอามา กระตุ้นอีกที
เออ ทราบข่าวว่าไม่ใช่เฉพาะคนในหมู่บ้านหรือในตำบลเราเนาะ
ค่ะ
ท่านอดีตนายอำเภอ ตอนนี้เป็นปลัดจังหวัดเนี่ยท่านสนับสนุนอะไรยังไงกับเราบ้างครับ
อ๋ออันนั้นท่านลงมาดูงาน
อืม
ทุกครั้งที่เรามีการประกวดหมู่บ้านนะคะ ท่านก็จะม
ครับ
ีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ ที่ท่านลงมาแนะนำให้เรานะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ท่านรองผู้ว่าท่านจ่าจังหวัด ท่านปลัดจังหวัดนะคะ แล้วก็
อืม
ส่วนราชการต่างๆนะคะ
ครับ
อย่างกลุ่มของ
โอ้ อุ่น หนาฝาข้างเนาะท่านผู้ใหญ่บังออนครับ
ราชภัฏก็มานะคะ
อืม ครับอืมอืม ครับ ท่านผู้ใหญ่บังออนครับยังอยู่ตรงนั้นไหมครับ
อยู่ค่ะ
ครับเรียนเชิญเลยครับท่านผู้ใหญ่ครับในเชิงนโยบายท่านผู้ใหญ่มองภาพแล้วก็เสนอยังไงครับ
ของหนูนะคะ ก็อย่างตำบลหนองตากยานี่ก็เป็นพื้นที่สูงนะคะ พื้นที่สูงโดยเฉพาะหมู่เก้าบ้านกลางนะคะ
อืม
เราจะอยู่ในพื้นที่สูงนะคะทำให้ระบบ ชลประทานเข้าไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องการ
ครับ
น้ำนะคะ น้ำเพื่อการเกษตรเลยค่ะ เพื่อการเกษตรอย่างที่ท่านนายกพูดไปเมื่อกี้นี่นะคะ
ครับ
ก็คือเหมือนจะทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไหมได้ปลูกก่อนฤดูกาลนะคะ จะได้เป็นแบบเหมือนผลผลิตได้มี เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ดีขึ้นค่ะ ในการมีน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ แต่อย่างว่า ก็รอรัฐนะคะ ที่จะมาช่วย เพราะเขาบอกว่างบประมาณเยอะใช่ไหมคะท่านนายก
ครับ
งบประมาณเยอะ สำหรับท่อส่งน้ำ ก็จะฝากเรื่องท่อส่งน้ำไว้นะคะ เพื่อการเกษตร
ครับครับขอบคุณครับอันนี้สุดท้ายครับเป็นเชิงนโยบาย ซึ่งไม่ได้บอกไว้นะครับให้คิดเร็วๆก็คือเชิงนโยบายสังคมสุจริตในตำบลหนองตากยาครับ แต่ละท่านครับมีนโยบายหรือจะเสนอนโยบายอย่างไรครับ เกี่ยวกับหรือการขับเคลื่อนเกี่ยวกับสังคมสุจริตในตำบลหนองตากยาให้มันให้สู่การมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเหมือนอย่างวิดิทัศน์เบื้องต้น ที่นำมาเสนอนะครับขอท่านผู้ใหญ่บางออนครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นนโยบายของรัฐเหมือนกันนะคะ ที่ ที่เป็นแบบเหมือน ทำให้ เกิดความซื่อสัตย์สุจริตอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะ จะได้เป็นแบบอย่างหรือแบบ ให้กับ พวกเรารู้นะคะ ว่าอันนี้คือการทำงานแบบสุจริตนะคะ
ครับ
ก็เน้นแบบให้รัฐที่ทำงานแบบโปร่งใสสุจริตด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณ วีระบุรุษวีระสตรีหนองตากยาครับที่ได้มาเป็นพื้นที่ต้นแบบ ในการที่จะนำเสนอผ่านสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่ออกอากาศทุกวัน พฤหัสบดีที่2และที่4ของเดือนนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ใน YouTube นะครับลงไปที่ใน YouTube ด้วยนะครับในรายการชื่อเดียวกันสื่อสร้างสรรค์ชุมชนแข็งพร้อมกันนั้นในขณะนี้เราก็ได้มีการถ่ายทอดเฟซไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นทุกช่องทางนะครับใน EP ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแนวคิดแนวทางเป็นบทเรียนสำคัญนะครับให้กับพวกเราทั้งที่วีรบุตรและวีรสตรีหนองตากยาได้นำแนวคิดแนวทางไม่ว่าจะเป็น4ป หรืออดทนอดกลั้นซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ให้ ไปสู่กระบวนการต่างๆที่จะทำให้ไปสู่สังคมสุจริตนะครับให้ขยายเต็มพื้นที่เต็มแผ่นดินไทยตามเชิงนโยบายที่เป็นข้อเสนอของวีระบุรุษและวีรสตรีหนองตากยาได้นำกล่าวแต่เบื้องต้นนี้ครับรายการสื่อสร้างสรรค์ นะครับ ชุมชนเข้มแข็งในครั้งนี้นะครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับทั้งในซูมนะครับแล้วก็วิทยากรทั้ง4ท่านครับของตำบลหนองตากยา ขอกราบคารวะไว้ณที่นี้ด้วยครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ที่2ในเดือนกรกฎาคมต่อไปในข้างหน้านะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลัง องค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานรากด้วยพลัง องค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย